มีคนอยู่ไหมคะ
มีใครอยู่ไหมคะ
อะไรทำให้คนคนหนึ่งบุกบั่นลุยน้ำไปถึงบ้านของคนแปลกหน้าเพื่อไม่ให้มีใครถูกลืมทิ้งไว้ข้างหลัง
นำสิ่งของพระราชทานมามอบให้นะคะ สวัสดีค่ะคุณตา คุณตาเป็นยังไงบ้างคะ สู้ๆนะคะคุณตา หนูขอมอบถุงพระราชทานให้นะคะ ในนี้มีขนมด้วยนะ ทานได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เพราะอะไรคนคนหนึ่งถึงเลือกที่จะใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น กลางดึกที่เปลวเพลิงยังไม่หยุดลุกโหม อะไรทำให้คนคนหนึ่งเลือกทิ้งเตียงนุ่มสบายสวมเครื่องแบบสีฟ้าแล้วเดินเข้าหาใจกลางความทุกข์ร้อนของผู้คนที่ตนไม่เคยรู้จัก
จุดที่สองโรงเรียนคลองบางกระบือนะครับจะอยู่ถัดเข้าไปอีกนะครับ
พี่คะเสร็จแล้วนะคะเชิญเข้าได้เลยค่ะ
กลัวหนูอยากกลับบ้านหนูกลัวหนูอยากกลับบ้าน หนูอยากกลับบ้าน
กลัวลูก โอ้หนูไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ นี่พี่เอาช็อกโกแลตมาให้ ต้องร้องแล้วนะ
เป็นความรู้สึกที่เธอยังจำได้ดี เพียงความอบอุ่นจากใครสักคน
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ ช่วงนั้นเกิดวาตภัยไต้ฝุ่นเกขึ้นค่ะ พ่อที่เป็นชาวประมงอะค่ะ ก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นด้วย
พ่อไม่อยู่กับเราแล้วนะลูก หลังจากนี้แม่จะดูแลหนูเอง
ความผูกพันของหนูกับพ่ออาจพ่อเขาจะเป็นคนใจดี ทุกครั้งที่พ่อกลับมาเนี่ยเขาจะมีของมาฝาก เป็นแบบขนม เป็นช็อกโกแลตที่เขาซื้อมาจากเรือน้ำมันที่อยู่กลางทะเลอะค่ะ มันไม่รู้จะไปทางไหนอะค่ะ ก็มีความอบอุ่นใจนะคะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยยังมีคนที่แบบเข้ามาช่วยเหลือดูแลแล้วก็แบบเป็นห่วงเป็นใย
เพราะเธอรู้ว่าการมีใครสักคนยื่นมือมาหาและอยู่เคียงข้างในวันที่แย่ที่สุดมันมีความหมายขนาดไหน
คือหนูได้เห็นการทำงานของเขา เขาเป็นแรงบันดาลใจให้หนูไปเรียนสังคมสงเคราะห์ เพราะว่าอยากเข้ามาทำงานในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ค่ะ
ภารกิจของคนเสื้อฟ้าได้ส่งต่อแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ให้เด็กคนหนึ่ง มุ่งมั่นที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบสีฟ้า ไม่ว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากเพียงใด พวกเขายังคงทำงานแข่งกับเวลาเพื่อไม่ให้มีใครต้องสูญเสียโอกาสของชีวิต
อืม ไม่ต้องเสียใจนะลูกนะ พ่อแม่ก็ไปสบายแล้วลูกนะ อืมไม่ต้องร้องไห้นะ แม่สวัสดีค่ะ ราชพานนะคะ อืม
สวยค่ะ
เพราะพวกเขาเข้าใจดีว่า โอกาสทางการศึกษามีคุณค่าต่อชีวิตและอนาคตของเด็กคนหนึ่งมากแค่ไหน
ไม่ใช่เพียงแค่เงินที่มูลนิธิให้ แต่มันหมายถึงโอกาสทางการศึกษา ให้เราเนี่ยมีความรู้ติดตัวสามารถนำไปประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ
เหมือนเมื่อครั้งที่เธอเคยได้รับโอกาสนั้น
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่มาช่วย
ยินดีมากๆเลยค่ะ